สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรคะ
มารีวิวให้คุณพ่อ
นะอะรีวิวอะไร เอลซ่านะ
เอลซ่า
ฟอซ่า
เอลซ่าหรือฟอซ่า
ฟอซ่า
เพราะว่าฟอร์ซ่าเอ้ยเอลซ่านะเนี่ย
เอล สรุปเอลซ่าหรือฟอซ่า
ฟอซ่า
เอลซ่า
ฟอซ่า
เอ้า ไม่ใช่เอลซ่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีกันว่าจะไม่ได้อะ
อะไร อ๋อเหรอ
อ่ะโอเค ไป
โอเค
เปิดคลิป
ไปเล่นกันครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มา ทดสอบกับงานซ่อมนะครับกับ เอลซ่า
อ๋อ ฟอซ่า
อ๋อฟอร์ซ่า450
เดี๋ยวนะ ฟอซ่ามาบ่อยเนาะ หรือว่ามันหลายคนหลายเจ้านะ
ก็ไม่รู้สิก็เขาก็เห็นก็ซ่อมรุ่นนู้นรุ่นนี้เขาก็ส่งมาแหละ
อืม
ซ่อมหมดทุกรุ่นแหละถ้ามัน ถ้าทำได้ก็ซ่อม
อ่ะ ต่อ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ลำนี้เป็นอะไร
ก็เป็น เหมือนเดิมครับ Gyro H1 สวิตช์ตัว C ไว้ตรงกลางนะครับ GPS อันบน normal ตรงกลาง GPS ร้อยขึ้นไฟสีเขียวที่ gyro นะครับ gyro ขึ้นไฟเขียวเห็นไหมอุ้ย
ไม่เห็นแล้ว
หลุดหูเลย ไม่เป็นไรนะครับขึ้นไฟเขียว สวิตช์ตัว D ก็คือสับลงปุ๊บเนี่ยใบพัดจะหมุนนะครับ
ครับ
สวิตช์ตัว G ก็คือบิน auto ตรงกลางก็คือบิน360อันบนสุดเนี่ยก็คือบินเลข 8 auto นะครับ
อืม ครับ
บอกฟัง
ก็หิว
1 2 3 4นะครับ4วิแล้วก็สวิตช์ตัว D รอให้สุดเสียงแล้วก็เร่งขึ้นไปนะครับ รอให้หมุนสุดเสียงก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบยกคันเร่งอย่าเพิ่งรีบเร่งเครื่องนะ สุดเสียงแล้วก็เร่งไปเลยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะขึ้นไปสูงๆนะฮะ พอสูงที่เราพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางทีนี้เราก็จะดันเดินไปข้างหน้า ให้มันอยู่ไกลๆตัวเรานิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็ไปในทิศทางที่เรา อยากจะไปนะฮะดูนะครับนิ่งแขนไว้เลยนะครับ
อยากจะไป
เราจะบินระบบเมนวลนะครับอันนี้คือการหันหาง ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะหมุนอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือการเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าไปเดินหน้าไปปล่อยมือ อันนี้คือการถอยหลัง ถอยหลังปล่อยมือ อันนี้คือการเอียงซ้ายเอียงซ้ายปล่อยมือ อันนี้คือการเอียงขวา ขวา ปล่อยมือ นะครับผม ก็เอามาผสมกันมันก็จะ บินนะครับเดี๋ยวดูนะผสมยังไงกดเดินหน้า ยังไม่ทันอะไรนะแล้วก็เอียงเอียงแล้วนะแล้วก็หัน หาง เห็นไหมครับ อะไรไม่พอขาด แล้วก็เติมเอาหันหาง พร้อมกับเดินหน้าเอียงประมาณนั้น นะครับเอามาผสมกัน เดินหน้าเอียงขวาหันหาง มันจะไม่เป๊ะ 100% นะกับ stick การเลี้ยวการหันมันก็เหมือนกับการขับรถนะครับ จะโยกพวงมาลัยมากน้อยอะไรก็ ต้องเพิ่มเติมตามนั้นนะฮะ มันเอาให้มันสมดุลให้มัน smooth อะไรประมาณเนี้ยครับ วิธีการบินเลข8 auto ก็คือสับสวิตช์ตัว G เนี่ยสับขึ้นเลยนะครับขึ้นสุดเลย นะสับขึ้นสุดเลยก็จะบิน auto ครับ
ป้าหนูมีอะไรจะบอก
บอกว่า
หนูหิวข้าว
รอก่อนใกล้เสร็จแล้ว นะครับผมก็จะบิน auto เลข8 automatic
ไม่ใช่ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ยกเลิกเลข8สวิตช์ตัว G นะครับเอาลงสุดเลย ทีเนี้ยจะ return ก็สวิตช์ตัว C เอาลงล่างสุดนะครับก็จะ return โอเคนะครับ
Return เลย
ก็ เวลาผมตั้งไว้5นาทีนะครับ ก็คือคันเร่งจะอยู่ตรงกะคันเร่งก็คืออยู่ประมาณไม่ถึงกึ่งกลางเวลาก็จะเดินนะครับ
ไม่ถึง 5 นาที
ตอนที่เราบินก็คันเร่งจะอยู่ประมาณ 50% เวลาก็จะเดินตามเนี่ยนะ มองเห็นในจอไหมไม่เห็นเนาะ พอครบ5นาทีแล้วก็จะเงียบไปนะครับหลังจากนั้นให้เรา นำเครื่องกลับมาลงจอดนะครับ
ครับ return บอกให้ return
ไม่ได้เทนะบินเองเลย
อ่าฮะ
มาในทิศทางที่เราพร้อมที่จะลง หลังจากนั้นก็เอาคันเร่งลง สักประมาณขีดหนึ่งเนี่ย ลงไหม ประมาณขีดหนึ่งจะค่อยๆหย่อนตัวลง นะครับ ไม่เร็วไปไม่ช้าไป
เรา อยู่ผิดฝั่งแล้วนะ
1 2 3แล้วก็สวิตช์ตัว D ดันขึ้น ก็จะ หยุดการทำงานของ มอเตอร์ นะครับผม
ครับ
ส่วน คันเร่งก็ไว้ตรงต่ำสุดแล้วก็เวลาที่มันอยู่อย่างเงี้ย
กำลังจะจับ
นะครับเวลาที่เห็นอยู่เนี่ยเราจะยกเลิก reset เวลา reset ก็คือปรับให้มันเป็น00นะครับก็กดตัว H สวิตช์ตัว H เนี่ยครับ ดันขึ้นปั๊บ มันก็เวลาก็จะกลับมาเป็น เลข0000นะครับโอเคนะครับผม ขอบคุณกับ น้าลูกค้านะครับ มาไกลมาก
ที่ไหน
มาไกลไกล
ที่ไหนนะ
101 <laughs> นะลูกค้ามาจาก101นะครับผม ขอบคุณมากครับที่ใช้บริการนะที่ไว้วางใจ นะครับเดี๋ยวน้าเขาจะมารับด้วยตัวน้าเขาเอง นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณกับพี่ๆลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจนะแล้วก็ขอบคุณกับ พี่ๆที่คอยติดตามรับชมนะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรีRcปากช่อง สนใจติดต่อสอบถามทาง Facebook ทาง LINE นะครับผม นะ Facebook ทาง LINE ก็ทัก Messenger ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับ LINE ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ 0828612081 ทาง LINE นะครับ ขอบคุณกับ ทุกท่านเลยนะฮะที่ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผมขอบคุณจากลูกค้าทาง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ